กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการเปิดดวง สิบสอง ราศีนะคะ ช่วงนี้นะคะเดี๋ยวก่อนที่จะพูดถึงเรื่องราวของดวงชะตาที่ส่งมาทางจดหมายนะก็มีเรื่องราวดีๆด้วยนะที่คุณผู้ชมเองก็สามารถที่จะลงทุนได้นะคะซึ่งลงทุนน้อยแต่ว่าได้กำไรงามทีเดียวค่ะกับกันตนา Movie Mall นะคะครั้งนี้ ร่วมกับนิตยสาร เอส เอ็ม อี ชี้ช่องรวยนะคะจัดสัมมนาพิเศษค่ะเพื่อผู้ที่สนใจอยากลงทุนเป็นเจ้าของธุรกิจของตัวเองนะคะพบกับสุดยอดแฟรนไชส์หลากหลายรูปแบบที่ลงทุนน้อยกำไรงามค่ะทั้งร้านอาหารทั้งร้านกาแฟนะทั้งเรื่องของความงามหรือว่าแฟชั่นเองก็ตามพร้อมทั้งแนะนำพื้นที่ทำเลทองสำหรับการลงทุนในโครงการกันตนา Movie Mall ทั่วประเทศด้วยนะคะซึ่งครั้งนี้ใครสนใจนะคะก็สามารถที่จะไปฟังข้อมูลการลงทุนได้นะคะในงานกันตนา Movie Mall ชี้ช่องรวยวันที่ หก กุมภาพันธ์ค่ะตั้งแต่ เก้านาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาณศูนย์สี่อาเซียนนะคะชั้น สิบ อาคารไซเบอร์เวิลด์นั่นเองนะคะแล้วก็สำหรับใครที่ไปร่วมงานนี้เฉพาะผู้เข้าร่วมงานนะคะก็มีส่วนลดพิเศษสำหรับการลงทุนให้ด้วยนะใครสนใจรีบโทรเข้ามาสำรองที่นั่งได้เลยนะคะฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายนะคะก็ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สาม เก้า ห้า เจ็ด สาม แปด แปด เจ็ด นะคะแล้วก็ศูนย์
จ้า
สอง เก้า สาม สาม หก แปด เจ็ด สาม นั่นเองนะคะใครที่กำลังมองหาการลงทุนอยู่นะลองไปฟังในเรื่องราวของข้อมูลที่นี่รับรองว่าได้ข้อมูลที่ดีแล้วก็รวมไปถึงทำเลดีๆด้วยนั่นเองนะคะ
ครับ จ้า
มาส่งจดหมายกันบ้างดีกว่าค่ะ เจ้าของจดหมายนะคุณสกุณาเกิดวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน สองห้าสองสอง นะคะเวลาเกิด ห้าทุ่มสิบห้า นาที ระบุว่าเป็นวันอาทิตย์
วันอาทิตย์ถูกต้องครับ
<coughs> ชื่อค่ะ มีชื่อมาให้อาจารย์เลือกนะชื่อเดิมคือสกุณา สอเสือกอไก่สระอุ
อ๋อเน้นเลยใช่ไหมสะ สะโกเกิดวันเสาร์มีตระกูลสอขออภัยเกิดอาทิตย์เนี่ยมีตระกูลสอไม่ได้อะ
สกุณา เกิด วันอาทิตย์ อ่ะชื่อแรก นัชชานันนะคะนอนเนมหันอากาศทอสันฐานชอช้างสระอา นอนหนู ไม่เห็นอากาศนอนหนู
ทอ
ทอทหารนอนหนูการัน
ทอทหารแล้วมีนอนหนูอีกเหรอ
<coughs> ค่ะ
นัชชานันนะ นามสกุลจ้ะ
เกตมณีนะคะกอไก่อาสระเอกอไก่สวรศรีมอม้านอนเนนสระอี
ยังไม่ถูกใจ อ่ะชื่อที่สองครับ
นัทถาพรนัทนะคะแล้วก็ทอนามนโท สระอา
โทนางมนโทสลา
พอสำเภารอเรือนนอนเนนการัน
เนี่ยชื่อนี้เข้าท่าอ่าณัฐพรใช้ได้นะดีเลยแหละก็ใช้วรรคสีนามเลขศาสตร์ก็สวยแล้วเมื่อรวมกับนามสกุลก็ได้คู่ทรัพย์คู่โชคจ้ะ
แล้วก็มีอีกชื่อหนึ่งค่ะ
อ่าไหนๆมาส่งมา
มีนัทถาพรเหมือนกันแต่เป็นทอสันทอสันฐานสระอา จากทอนามนโทเป็นทอสันฐาน
ก็ก็เป็นทอทหารติดกันเลยถูกไหมจ๊ะ ทอ
นอนเนมเห็นอากาศ
ทอสันฐานสองตัวถูกไหมลูก
อ๋ออันนี้เป็นไม่ใช่ค่ะอาจารย์นอนเนนนอนเนมเห็นอากาศ แล้วก็ต่อประตัก ทอสันฐานสระอา
โอเค อืมไม่เอา ไม่เอาไม่เอา
สุดท้าย นอนเนน พอสำเภาเหมือนอากาศชอช้าง แล้วก็นัน
อ่ะ อ่านสิจ๊ะนอนเนนพอสำเภาบรรยากาศ
ณพัชนัน
นันสะกดยังไงจ๊ะ
เหมือนเดิมเลยค่ะ นอน นอนหนูพนักงานนอนหนูทอทหาร นอนหนูกรัน
ถึงขั้นปวดตา เออเสริมทรัพย์เสริมโชคโดยสรุปใช้ชื่อนภัชนันแล้วก็ชื่อที่สอง
ณัฐฐาพร
ณฐาพรทอสันฐานติดกันสองตัวใช่ไหม
ณัฐฐาพรเป็นทอมบนโทตรงสระอาค่ะ
ขออภัยโทษนะครับ
อ่ะ
อ๋ออ๋ออ๋อใช่ใช่ใช่ถูกแล้วฮะถูกแล้วถูกแล้ว
คือชื่อที่สองแล้วก็ชื่อที่สี่นี่เอง
เดี๋ยวนะขอดูที่สองอีกครั้งหนึ่งมวยอ่านให้ฟังหน่อยจ้ะนอนเนน
นอนเนพนากาถอสันฐานทอนามนโทสระอา
จ้ะ อ่า
แล้วก็พร พอพอสำเภารอเรือนอนเนนการัน
อ่าโอเคใช้ได้สองชื่อชื่อที่สองกับชื่อที่สี่นะครับ
จ้ะเอาละเลิกงามยามดีวันมงคลกันบ้างค่ะ
ไปกันไวนะฮะวันอาทิตย์ผ่านไปแล้วนะครับเริ่มที่วันนี้วันจันทร์ประกอบการมงคลได้ทุกอย่างแต่ควรหลีกเลี่ยงการสัญจรทางเรือประกอบการมงคลทางน้ำนะครับช่วงเวลาที่ดีที่สุด เก้านาฬิกาหนึ่งนาทีถึง เก้านาฬิกาสามสิบนาทีแต่คนที่เกิดวันอังคาร ควรจะหลีกเลี่ยงการใช้ฤกษ์วันนี้ต่อด้วยจันทร์ที่ยี่สิบหกวันนี้งดออกรถที่เหลือดำเนินการได้ สิบสี่นาฬิกาสามสิบเอ็ดนาทีถึง สิบห้านาฬิกาคือช่วงเวลาที่ดีที่สุดแต่คนที่เกิดวันอังคารควรจะหลีกเลี่ยงการใช้ฤกษ์วันนี้ ต่อด้วยศุกร์ที่สามสิบครับวันนี้ไม่ได้มีเงื่อนไขอะไรเพราะเป็นทั้งวันสิทธิโชคแล้วก็วันลอย ช่วงเวลาที่ดีที่สุด สิบสี่นาฬิกาสามสิบเอ็ดนาทีถึง สิบห้านาฬิกาแต่คนที่เกิดวันอาทิตย์ควรจะหลีกเลี่ยงการใช้ฤกษ์วันนี้ครับ
จ้ะเอาล่ะนะคะแล้วคุณผู้ชมที่เป็นผู้โชคดีนะคะสำหรับหนังสือคัมภีร์มหาสัตเลขนะคะหนึ่งท่านที่ส่ง เอส เอ็ม เอส เข้ามาร่วมลุ้นกันนะคะรายชื่อด้านหน้านี้แสดงความยินดีด้วยส่วนใครพลาดไปก็ยังสามารถส่ง เอส เอ็ม เอส เข้ามาร่วมลุ้นได้ในแต่ละวันนั่นเองนะคะแล้วก็คุณผู้ชมติดตามชมรายการย้อนหลังได้เข้าไปที่นะคะ YouTube นะคะแล้วก็พิมพ์ตามนี้เลย Miracle Channel นะคะเว้นวรรคตามด้วยคำว่า ที วี Thailand นั่นเองค่ะและวันนี้ก่อนจากกันไปก็ฝากไว้ด้วยสำหรับข้อคิดคติธรรมความฉลาดอาจทำให้เราคิดสร้างสรรค์สิ่งใหม่ได้ดีกว่าคนอื่นแต่ความอดทนจะทำให้เราก้าวถึงเป้าหมายเราสองคนลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ